สวัสดีค่ะ โรงไฟฟ้าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ยินดีต้อนรับค่ะ น้องๆรู้หรือไม่คะว่า ไฟฟ้าที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้มาจากไหน เรามาดูกันค่ะ ประเทศไทยของเรามีการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติมากที่สุดเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นพลังงานถ่านหิน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วทั่วโลกเขาเป็นอย่างไรกัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เยอรมัน สหภาพยุโรป และทั่วโลกค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่เขาใช้เชื้อเพลิงถ่านหินผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นสัดส่วนที่มากกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆ แล้วทำไมประเทศเหล่านั้นถึงเชื่อมั่นในพลังงานถ่านหินกันล่ะคะ เรามาดูกัน ถ้าเทียบปริมาณเชื้อเพลิงสำรองสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าของน้ำมัน สามารถเพียงพอต่อการใช้งานไปได้อีกเพียง สี่สิบ ปี ของก๊าซธรรมชาติสามารถเพียงพอต่อการใช้งานไปได้อีกเพียง หกสิบ ปี แต่เชื้อเพลิงจากถ่านหินสามารถเพียงพอต่อการใช้งานไปได้อีกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ถ่านหินถือเป็นเชื้อเพลิงหลักที่สำคัญที่สุดในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะนอกจากจะให้ความร้อนสูงแล้ว เจ้าถ่านหินยังเป็นเชื้อเพลิงที่ราคาถูก มีปริมาณสำรองมาก และด้วยเทคโนโลยีโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาด สามารถป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้หมดจด จึงเชื่อได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน
ตอนนี้เรามาดูกันว่ากระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยพลังงานถ่านหิน มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ นี่คือหน้าตาน้องถ่านหินของเราค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มกระบวนการนั้น เราจะต้องทำให้น้องถ่านมีขนาดเล็กละเอียดเป็นผงซะก่อน โดยนำเข้าเครื่องบดละเอียด พอน้องถ่านละเอียดได้ที่ก็จะถูกพ่นเข้าไปในเตาเผา พร้อมกับอากาศ กระบวนการนี้แหละค่ะ ที่น้องถ่านจะปลดปล่อยพลังงานความร้อนออกมาทำให้เราสามารถนำความร้อนนี้ไปต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง ไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้พวกเราได้ใช้กันนั่นแหละค่ะ และในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า เรายังมีการป้องกันทางเสียงที่เกิดจากเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า โดยการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันเสียง Silencer ติดตั้งกำแพงป้องกันเสียง และผนังครอบกันเสียง เพื่อลดเสียงรบกวนในบริเวณเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นอกจากการป้องกันทางเสียง เรายังมีระบบการจัดการน้ำที่ถูกสูบขึ้นมาใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย กลับมาที่กระบวนการเผาไหม้ถ่านหิน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากเราจะได้ความร้อนไปต้มน้ำแล้ว เรายังได้มลสารออกมาอีกหลายชนิดค่ะ แล้วตอนนี้เรามาดูกันว่ามันคืออะไรกันบ้าง สิ่งที่เราได้แถมมานั้นก็คือ ฝุ่นขี้เถ้าหนัก bottom ash ฝุ่นขี้เถ้าเบา fly ash ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วมลสารเหล่านี้คืออะไร และเรามีกระบวนการจัดการอย่างไร ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากฝุ่นขี้เถ้าหนัก bottom ash เถ้าหนักนั่นก็คือขี้เถ้าขนาดเล็กๆ ที่เหลือจากการเผาไหม้ของผงถ่านหิน มีน้ำหนักมาก มันจะตกลงสู่ด้านล่างของเตาเผา และมันจะถูกฉีดพ่นด้วยน้ำ ให้รวมตัวกันก่อนปล่อยออกจากเตาเผา เถ้าหนักมีจำนวนน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเถ้าเบาค่ะ ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์เป็นก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ระหว่างผงถ่านหินกับอากาศที่ป้อนเข้าเตาเผา ความร้อนที่เกิดขึ้นจะทำให้ก๊าซไนโตรเจนทำปฏิกิริยาเคมีกับก๊าซออกซิเจน เกิดเป็นกลุ่มก๊าซไนโตรเจนออกไซด์อันประกอบด้วยก๊าซไนโตรเจนมอนอกไซด์และก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งโดยปกติมีอยู่ในธรรมชาติ แต่หากมีมากจะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเราจึงต้องกำจัดมันให้หมดไปด้วยวิธี เอส ซี อาร์ หรือการฉีดพ่นแอมโมเนียเข้าไปทำปฏิกิริยาทางเคมีกับออกไซด์ของไนโตรเจน ผลที่ออกมาจะได้ก๊าซไนโตรเจนและไอน้ำ ซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับขั้นตอนนี้เราก็สามารถกำจัดก๊าซไนโตรเจนมอนอกไซด์และก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เถ้าเบาหรือเถ้าลอย fly ash เป็นฝุ่นขี้เถ้าที่มีความละเอียดมาก เกิดจากการเผาผงถ่านหิน ซึ่งมันจะลอยปนอยู่กับมวลอากาศร้อน หลังจากการเผาไหม้ เราสามารถดักจับเถ้าลอยได้ด้วยกระบวนการดักจับฝุ่น แบบระบบไฟฟ้าสถิต กล่าวคือเมื่อมวลอากาศร้อนหลังจากผ่านการกำจัดไนโตรเจนออกไซด์ออกแล้ว มันจะถูกส่งผ่านเครื่องเหนี่ยวนำไฟฟ้าสถิต เพื่อทำให้เถ้าเบา เกิดมีประจุไฟฟ้าลบ สถิตอยู่ผ่านไปยังแผ่นเพลต ซึ่งมีศักย์ไฟฟ้าบวก เถ้าลอยจะถูกดูดติดกับแผ่นเพลตเกือบทั้งหมด โดยเครื่องดักจับเถ้าลอยนี้ อี เอส พี มีประสิทธิภาพในการดักจับฝุ่นละอองได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ของผงถ่านหิน โดยปกติถ่านหินจะมีกำมะถันปะปนอยู่ในเนื้อถ่านอยู่แล้วตามธรรมชาติ เมื่อถ่านถูกเผากำมะถันที่อยู่ภายในจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นก๊าซรวมตัวกับออกซิเจนในเตาเผา กลายเป็นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม จึงต้องมีการกำจัดก๊าซนี้ให้หมดไปด้วยวิธี เอฟ จี ดี หรือการฉีดน้ำทะเลหรือน้ำหินปูน พร้อมอัดอากาศเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งมันจะเปลี่ยนรูปไปเป็นยิปซัมสังเคราะห์ กระบวนการนี้มีประสิทธิภาพในการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ถึง เก้าสิบแปด ดเปอร์เซ็นต์ ผลพลอยได้หลังจากกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งหมดจากทุกขั้นตอน เราจะได้เถ้าหนัก เถ้าเบา และยิปซัมสังเคราะห์ ซึ่งสามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น นำเถ้าเบาไปผสมกับปูนซีเมนต์ สามารถนำไปผลิตคอนกรีตที่มีความแข็งแรง และช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยค่ะ สำหรับมวลอากาศจากห้องเผาไหม้ หลังถูกกำจัดสิ่งเจือปนไปหมดแล้ว เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เรายังมีการติดตามตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบต่อเนื่อง ที่บริเวณปล่องควันโรงไฟฟ้าก่อนระบายออกสู่บรรยากาศภายนอก ให้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานสากลที่กำหนดไว้ ปัจจุบันกฟผ.มีการควบคุมคุณภาพอากาศจากปล่องโรงไฟฟ้าทุกโรง ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานสากล ตลอดจนมีการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ บริเวณโดยรอบโรงไฟฟ้าอีกด้วย มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน
กฟผ. ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย ด้วยความใส่ใจในสิ่งแวดล้อม